สวัสดีครับด้าจากช่องเย็บเก่ง Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับด้าจะมาสอนแพทเทิร์นเสื้อฮาวายแขนตุ๊กตานะครับซึ่งเป็นคลิปแรกนะครับที่ด้าสอนทำแพทเทิร์นนะครับสำหรับบางช่วงนะครับเพื่อนๆอาจจะงงๆหน่อยนะครับแต่ถ้าทำตามไปได้นะครับก็จะเข้าใจนะครับสำหรับวิธีการทำเป็นยังไงนะครับไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวด้าจะเขียนไซส์ก่อนนะครับ อกนะครับ อกสี่สิบนะครับแล้วก็ ไหล่ สิบเอ็ดซม ยาวเสื้อ สิบสี่นิ้ว ด้าจะใช้ทั้งหลักนิ้วแล้วก็หลักเซนนะครับ เพราะว่าถนัดแบบนี้นะ อันดับแรกนะครับก็ขีดเส้นเข้าไปจากริมกระดาษฝั่งนี้สี่นิ้วนะครับ แล้วก็วัดลงจากริมกระดาษฝั่งนี้มาสองนิ้วครึ่งนะครับ เส้นต่อไปก็สองนิ้วนะครับ ต่อไปวัดเข้าไปจากริมกระดาษที่เราขีดนี้นะครับเข้าไปสองเซนนะ อันนี้เป็นเส้นกลางหน้า ต่อไปนะครับวัดจากเส้นกลางหน้าเส้นนี้นะออกไปนะครับสองนิ้วหนึ่งสี่นะ ขีดตั้งฉากนะครับ แล้วก็จากตรงเส้นตรงนี้นะครับจากจุดนี้นะ จากจุดนี้วัดลงครึ่งนิ้วนะ เป็นเส้นคอนะครับแล้วก็โค้งนะ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาสร้างไหล่นะครับ ไหล่ของเรานะครับอยู่ที่สิบเอ็ดเซนนะครับก็วัดจากจุดมุมนี้นะ ไปหาเส้นนี้นะครับเฉียงไปหาเส้นนี้สิบเอ็ดเซนนะครับ ต่อไปนะครับ วัดจาก จุด เส้นนี้นะครับเส้นบนสุดที่เราขีดลงมานะ ลงไป เก้านิ้วครึ่งนะครับ เก้านิ้วครึ่งนะ แล้วก็ขีด เส้นขวางไว้อ่ะ เป็นเส้นอกนะ ต่อไปหารอบอกนะครับเอารอบอก รอบอก ก็คือสี่สิบนะทีนี้เราต้องลบออกอ่าหนึ่งนิ้วนะก็คือจะเท่ากับสามสิบเก้านะครับเอาสามสิบเก้าหารสี่นะ สามสิบเก้าหารสี่เป็นเก้านิ้วสามสี่นะครับแล้วก็วัดจากเส้นกลางหน้าออกไปนะเก้านิ้วสามสี่ จากนั้นนะตรงเส้นที่เป็นเส้นไหล่ตรงนี้นะครับ เนื่องจากไหล่มันเป็นไหล่แขนตุ๊กตานะมันจะล้ำเข้ามาหน่อยนะครับ ขีดเส้นตรงแบบนี้นะ แล้วก็จากจุดนี้มาหาจุดนี้แบ่งครึ่งนะ เดี๋ยวด้าจะเอาใช้การทบสายวัดอย่างนี้นะ เนี่ย แบ่งครึ่งนี้ แล้วก็วัดเข้ามา เซนหนึ่ง แล้วก็เอาไม้โค้งนะ โค้งไป อย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ก็อันนี้คือในส่วนของข้างบนนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นนะครับก็ จะทำ ไหล่กันนะ ทำเส้นไหล่ก็ตีตั้งฉากกับเส้นนี้ไปนะครับ นี่นะคะ จากมุมนี้ตีตั้งฉากขึ้นไปนะ สองนิ้วครึ่งนะครับ จากนั้นนะครับ จากมุมไหล่ตรงนี้มาเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องเท่ากับมุมไหล่ตรงนี้มาเท่ากัน อันนี้จะเป็นชิ้นหลังแล้วนะครับเพื่อนๆ แล้วก็อันนี้ผมวัดตรงนี้สิบเอ็ดเซนนะ ตรงนี้ก็มาสิบเอ็ดเซนเหมือนกันนะ นี่ แล้วก็จากเส้นนี้นะครับ ตีเป็นเส้นฉากนะ นี่นะครับ จากมุมตรงนี้นะครับ วัดลงมานิ้วสามสี่นะ สามสี่ก็คือเท่ากับนิ้วสามกระเบียดนะครับ แล้วก็ขีดเส้น ตรงกลางหน้ากับกลางหลังจะเป็นเส้นเดียวกันนะ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราโค้งคอหลังกันนะ ต่อไปนะครับ จากมุมไหล่ตรงนี้นะ แล้วก็ตรงที่เราแบ่ง ตรงที่เป็นเส้นแบ่งครึ่งที่เราแบ่งครึ่งข้างหน้านะครับ ตรงนี้นะ ให้วัดจากเส้นหน้าออกไปครึ่งนิ้วนะ ก็ติ๊ก ค่อยๆโค้งจากมุมไหล่ที่เราได้นะครับ ลงมาหาเส้นครึ่งนิ้วที่เราวัดออกไปนะ อ่ะ จากนั้นก็โค้งนะครับ นี่นะ ต่อไปนะครับ วัดความยาวเสื้อนะ ความยาวเสื้อเราได้สิบสี่ เราต้องทำสิบสี่นิ้วนะ วิธีการวัดความยาวเสื้อก็คือจากมุมไหล่ของข้างหน้านะครับ วัดขึ้นไปนิ้วหนึ่งสี่นะ นิ้วหนึ่งสี่คือตรงนี้ แล้วก็วัดลง จากมุมจากเส้นที่เราได้ตรงนี้นะครับ ลงไปนะ แล้วเราก็ขีดนะ พอได้เส้นชายเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะขีดเส้นตะเข็บข้างนะ เดี๋ยวเราจะก๊อปเสื้อชิ้นหลังออกมานะ วัดจากเส้นริมกระดาษนะครับ ออกไปครึ่งนิ้วนะ เหตุผลที่ด้าหักอกไปหนึ่งนิ้วนะครับ เพราะว่าเสื้อข้างหลังของด้านะครับ มันจะมีเส้นตัดต่อบ่านะครับ ซึ่งด้าจะทำเส้นตัดต่อบ่านะครับ จะต้องมีจีบหนึ่งนิ้วนะครับ นี่คือเหตุผลที่ด้าหักอกออกไปหนึ่งนิ้วนะครับ เพื่อที่จะเอาหนึ่งนิ้วนั้นนะครับ มาอยู่ตรงจีบหลังนะ โอเค แล้วก็เส้นกลางหน้าที่เป็นเขียนว่ากลางหน้ากลางหลังนี้ก็พับนะ แล้วก็ ให้มันพอดีกับเส้นที่เราขีดนี้นะครับ กัดเข็มหมุดเลยครับ นี่แล้วก็กิ้งเลย จากจุดนี้มาหาจุดนี้นะครับ ก็ต้องกิ้งไว้ด้วยนะ เป็นเส้นกลางหลัง นี่นะ เพื่อนๆเห็นรอยปะ เดี๋ยวเรา ขีดออกมานะครับ ขีดเส้นข้างนะครับ แล้วก็ เส้นชายนะ นี่นะครับคือเส้นกลางหลังนะ ต่อไปนะครับ เราจะทำเส้นตัดต่อนะครับ ตัดต่อบ่าหลังนะ เหมือนเสื้อเชิ้ตอะ วัดจากริมนี้นะครับ ริมของคอนะ คอหลังนะ ลงมาสามนิ้วนะครับ แล้วก็ขีดเส้นฉากไปนะ นี่นะครับ แล้วก็มันจะมีเส้นที่เป็นเส้นกลางหลังที่ด้า กดไว้อยู่นะครับ ก็ขีด ตั้งขึ้นนะครับ นี่นะ อันนี้คือเส้นกลางหลังนะ ส่วนเพื่อนๆจะงงว่าที่เหลือคือยังไงนะ เดี๋ยวด้าจะขอเพิ่มเติมนะครับ ตรงจีบของข้างหลังนะครับ เราสามารถทำใหญ่กว่าครึ่งนิ้วก็ได้นะครับ เดี๋ยวเสื้อตัวนี้ด้าขอทำให้ใหญ่กว่าครึ่งนิ้วนะ ด้าจะทำเป็นใหญ่เป็นหนึ่งนิ้วดีกว่า มันก็จะมันก็จะใหญ่กว่า ไซส์ที่เรากำหนดตอนแรก นิดนึงนะครับ นี่นะ นี่คือริมกระดาษนะ ขีดออกไปจากริมกระดาษ อีกครึ่งนิ้วนะครับ นี่นะ จากจุดข้างล่างนี้ก็จะคือเส้น กลางหลังเช่นกันนะครับ แล้วก็วัดจากตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นตำแหน่งบ่าที่เราขีดนะครับ เข้ามาสองเซนนะ ก็คือสามกระเบียด แล้วก็วัดเข้าไปอีกหนึ่งนิ้ว หนึ่งนิ้วนี้มาจากไหนนะครับ หนึ่งนิ้วก็คือมาจากตรงที่เราเผื่อออกไปตรงนี้นะ เดี๋ยวเพื่อนๆไม่เข้าใจนะครับ เดี๋ยวได้จะตัดให้ดูเลย เดี๋ยวตอนนี้เราเอาชิ้นหน้าออกก่อนดีกว่านะ แล้วก็นี่นะ พอเราจีบตรงนี้นะ ตรงนี้จะกลายเป็นจีบนะครับ พอเราจีบตรงนี้ปุ๊บ เพื่อนๆนึกถึงเสื้อเชิ้ตอะ เออ แล้วพอเราต่อนะ เห็นปะ นี่ไง กลางหลังมันก็จะพอดีนะ นี่นะครับ เดี๋ยวด้าจะขอเผื่อแพทเทิร์นนะครับ เพราะว่าด้าถนัด การเผื่อแพทเทิร์นนะ การเผื่อกระดาษ ด้าก็เผื่อครึ่งนิ้วโดยรอบนี้นะ แล้วก็ตัดออกมาเลย ตัดตรงบ่าออกมา ชิ้นบ่าออกมานะ อันนี้ก็หลัง คูณหนึ่ง ทบ ผ้า ตรงนี้ก็คือชิ้นบ่า คูณสอง ทบผ้า ต่อไปเราเติมกระดาษตรงนี้นะเพื่อนๆ นี่นะครับ แผ่นหลังเสร็จแล้ว นี่นะ กลางหลัง ทบผ้า สำหรับชิ้นหน้านะครับ ตรงนี้คือเส้น สาบเกยกระดุมนะครับ เดี๋ยวเราจะพับเส้นนี้นะ นี่นะครับ แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเราเผื่อตะเข็บเลย ครึ่งนิ้วเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะขอเช็คเส้นไหล่นะ ว่าเส้นไหล่มันสวยหรือเปล่านะ เวลาเช็คเส้นไหล่นะครับ ว่าเส้นไหล่มันจะต่อเชื่อมกันสวยหรือเปล่านะครับ ให้เอาไหล่หลังมาต่อไหล่หน้านะ แล้วก็เดี๋ยวเราต้องแก้ทั้งคอหน้าแล้วก็คอหลังนะครับ คอหน้าแล้วก็โค้งออกมาอย่างนี้นะ นี่นะครับ มันจะต้องเชื่อมต่อกันสวยๆนะ ตรงไหล่ก็เช่นกันนะครับ นี่นะเพื่อนๆ เดี๋ยวข้างหลังเราจะต้องเผื่อตะเข็บใหม่นะครับ อ่ะ ตัดข้างหลังออกไปคืนก่อน แล้วเราก็เผื่อข้างหน้าต่อนะ แพทเทิร์นก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆหน้าตาแพทเทิร์นนะ ชิ้นหลังเราก็ต้องแก้เผื่อตรงนี้ออกไปใหม่นะครับ แล้วก็ตัดเลยนะครับ อันนี้ก็คือเส้นหน้าคูณสอง ตรงนี้ก็คือสาบในตัว เส้นพับชาย นี่นะครับ หลังจากที่ได้เอาแพทเทิร์นติดกันหน้าหลังนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องเช็ควงแขนแล้วก็เช็คจากกลางหน้าไปหากลางหลังนะครับ ว่าได้เท่าไหร่นะ ตอนนี้ได้เช็คแล้วนะครับ ได้ตรงคอเนี่ยได้ ยี่สิบจุดเจ็ด นะครับ แล้วก็วงแขนได้ ห้าสิบห้าจุดสอง นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาค่านี้นะครับ ไปทำปกกับทำแขนนะครับ โอเคครับ อันนี้เป็นวิธีการทำปกนะครับ เป็นปกฮาวายนะ ให้พับกระดาษเป็นแนวนอนอย่างนี้นะ สำหรับสูตรของด้าจะเป็นสูตรแบบง่ายๆนะครับ แล้วก็ขีดเส้นตั้งฉากขึ้นมาหนึ่งเส้นนะ แล้วก็จากค่าที่เราหาได้นะครับ คือ ยี่สิบจุดเจ็ด เซนนะครับ เราก็วัดจากตรงรอยพับเนี่ยนะครับ ไป ยี่สิบจุดเจ็ด นะ ก็คือตรงนี้นะครับ ยี่สิบจุดเจ็ด จากนั้นนะครับ จากจุดนี้นะ วัดขึ้นมาครึ่งนิ้วนะครับ นี่ แล้วก็โค้ง แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ตีเส้นตั้งฉากนะ ตีเส้นตั้งฉากขึ้นไปนะครับ แล้วก็วัดขึ้นไปจากจุดนี้นะครับ ขึ้นไปสองนิ้วครึ่งนะ ก็คือจุดนี้นะครับ ต่อไปวัดออกไปจากจุดนี้นะครับ ครึ่งนิ้วนะ นี่ก็คือตรงนี้นะ ต่อไปนะครับ ตีเส้นนี้เป็นเส้นตรงนะครับ มาหารอยพับของกระดาษนี้นะครับ เป็นเส้นเป็นเส้นฉากกับริมกระดาษนะครับ อย่างนี้นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่คือวิธีการทำปกของด้านะ ต่อไปก็เดี๋ยวเราจะกิ้งออกมานะ นี่นะครับ ตรงนี้คือเส้นกลางหลังนะ ปกด้าใช้วิธีการพับทบนะครับ จะไม่เย็บกลับนะ ตรงสันปกข้างบนน่ะ นี่นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ขีด เนี่ยครับ ต่อไปก็เผื่อตะเข็บนะ นี่นะครับ ปกก็เขียนว่า ปก ฮาวาย คูณสองบวกกาว โอเคครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปทำแขนนะ ครับ ต่อไปเราจะมาทำแขนเสื้อนะครับ แล้วก็เตรียมกระดาษมานะ พับ พับกระดาษเรากะเอาคร่าวๆนะเพื่อนๆ อันนี้ได้จะกะเอาได้พับไปประมาณ สิบสามนิ้วครึ่งนะ อ่ะ เรากะเอาปุ๊บ จากนั้นนะครับ วัดจากหัวริมกระดาษนี้นะ ลงมาครึ่งนิ้วนะครับ อ่ะ เป็นหัวแขนนะ แล้วก็วัดลงไปนะครับ แปดนิ้วครึ่งนะ จากเส้นนี้นะครับ ลงไปแปดนิ้วครึ่ง แล้วก็ขีดเส้นตั้งฉากเลย จากนั้นนะครับวัดจากเส้นนี้นะที่เราขีดออกไปนะ วัดไปที่สิบนิ้วนะครับ ทำตำแหน่งไว้ สิบนิ้ว แล้วก็ขีดจากจุดที่เป็นเราติ๊กไว้ตั้งแต่แรกนะครับลงไปหาสิบนิ้วนะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับวัดจาก เส้นเฉียงตรงนี้นะครับ ขึ้นมานะครับวัดขึ้นมาสามนิ้วนะ จะเท่ากับตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้คืออะไรนะครับตรงนี้ก็คือเส้นที่เราจะโค้งแขนนะเนี่ย เป็นจุดที่เราจะโค้งแขน แล้วก็โค้งจุดนี้ แล้วก็ จากจุดนี้เราขีดเป็นเส้นฉากก่อน เดี๋ยวก็ค่อยๆโค้งไป อย่างนี้นะทุกคน อ่า แล้วก็จากจุดนี้นะครับอันนี้คือแขนหน้านะแขนหน้าเสร็จไปแล้วนะครับ อันนี้คือแขนหน้าต่อไปแขนหลังนะครับแขนหน้าแขนหลังความโค้งของแขนจะไม่เท่ากันนะแขนหลังนะครับวัดจากจุดนี้นะที่เราขีด สามนิ้วเนี่ยออกไปเซนหนึ่งนะครับ จะกลายเป็นแขนหลังนะ แล้วก็โค้ง นี่นะฮะเส้นหน้าเส้นหลังแล้วก็จะมาเชื่อมมาบรรจบกันนะจากนั้นนะครับตีเส้นฉากจากเส้นแนวนอนที่เราขีด ลงไปนะครับสามนิ้วเช่นกันนะครับ อันนี้จะเป็นแขนสั้นนะเป็นแขนตุ๊กตาสั้นนะ แค่นี้ทุกคนเสร็จแล้ว ต่อไปให้เรากดชิ้นหน้ามานะครับ กิ้งชิ้นหน้าออกมานะครับเพราะว่าแขนมันจะต้องมีด้านหน้าด้านหลังนะ พอออกมาเป็นอย่างนี้ เราก็ขีดเส้นนะครับ เทคนิคของการทำแขนตุ๊กตานะครับ แบ่งแขนเป็นสี่ส่วนนะ เดี๋ยวด้าจะพับ ก็คือพับเส้น พับเส้นตะเข็บข้างฝั่งนี้นะ ให้มาชนฝั่งนี้นะ นี่นะครับ ตรงนี้คือเส้นกลางแขนแล้วก็พับครึ่งมาอย่างนี้ พอเราได้สี่ส่วนเสร็จหนึ่งเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ให้เอาส่วนที่สี่นะ ลงมาสองนิ้วนะเพื่อนๆอ่ะ แล้วก็ให้เอาส่วนที่หนึ่งนะครับ ขึ้นไปสามส่วนสี่นิ้วนะ จากนั้นก็ค่อยๆโค้งนะครับ อ่ะเดี๋ยวด้าจะโค้งให้ดู เวลาที่มันรูดเป็นแขนแล้วมันจะสวยนะครับ นี่นะครับ แขนก็เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำตำแหน่งว่ารูดนะ รูด อันนี้ก็เป็นหน้า เป็นหลัง อันนี้ก็เป็นเส้นเกณฑ์ เกณฑ์ คูณสอง อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวด้าจะเผื่อตะเข็บนะครับ โอเค เสร็จแล้ว ปลายแขนต้องรูดให้ได้ สามสิบ ซมนะครับเพื่อนๆ แล้วก็จุดรูด จุดที่เป็นจุดรูดหัวแขนนะ ให้วัดไปจาก เอ่อ เส้นที่เป็นเส้นต้นแขนแผ่นหน้านะครับ ขึ้นไปห้านิ้วนะ เนี่ยวัดเฉียงๆอย่างนี้นะครับ ขึ้นไปห้านิ้ว ห้านิ้วก็คือตรงนี้ ทางด้านหน้าด้านหลังนะ ก็คือจะเป็นจุดรูด นี่นะครับ แพทเทิร์นแขนของเรานะ อันนี้ก็เป็นชิ้นหน้า ชิ้นหลัง ชิ้นบ่าหลัง ชิ้นปก ชิ้นแขนนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามในจุดตรงไหนนะครับ ก็คอมเมนต์ถามด้าได้นะครับ เดี๋ยวด้าจะมาตอบให้นะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ด้าก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ในคลิปต่อไปนะครับ ถ้าด้ามีเวลาด้าก็จะมาสอนทุกคนเย็บไปพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ ด้าฝากเพื่อนๆนะครับ คอยกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้าด้วยนะครับ เดี๋ยวด้าจะทำคลิปดีๆให้เพื่อนๆได้ชมอีกนะครับ ขอบคุณครับ